สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีไม้ป้าย ไม้ด่าง ไม้กัดสีนะคะ แล้วก็ไม้นอกตู้นะคะ มาแบ่งปันเนาะ ส่วนมากจะเป็นไซส์กระถาง ห้าจุดห้า กระถางหก เป็นไซส์เอาไปตั้งแม่นะคะ แต่บางตัวก็อาจจะมีกระถางสี่ปะปนมาบ้างนะคะ ค่าจัดส่งแบบโอนและปลายทางเหมาเหมาห้าสิบบาทนะคะ ส่งปูส่งแบบกล่องเนาะห้าสิบบาท แต่ถ้าลูกค้าท่านไหน request อยากให้ส่งแบบตะกร้าก็จะเป็นค่าส่งเหมาเหมานะคะเก้าสิบบาทนะคะ ตะกร้าก็ยังมีนะคะ แต่จะเป็นราคาเก้าสิบบาทเนาะ ปูลงคลิปวันที่ ยี่สิบสอง มกรานะคะ จะเป็นรอบจะส่งวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสาม มกรานะคะ เรามาดูตัวที่หนึ่งกันเนาะ ตัวนี้จะเป็นต้นแม่สีพนมมาศนะคะ ต้นแม่เขาจริงๆอ่ะ ตอนนี้คือปูเอาไปผสมดอกเนาะ เพราะว่าเขามีดอกมานะคะ แล้วก็ฝักเกสรพร้อมที่จะผสมเนาะ นี่คือตัวที่ตั้งขึ้นใหม่ นี่นะคะ สีพนมมาศเป็นไม้ด่างนะคะ นี่ ตัวนั้นก็ตั้งแม่ไว้นะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูต้นที่แบ่ง ต้นที่แบ่งจะอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะ เนี่ย ความด่างก็เริ่มมาแล้ว แต่มีสามใบเนาะ ความด่างมาแล้วนะคะ นี่นะคะ หลอดใหม่ก็กำลังมานะคะ สีพนมมาศนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ตัวนี้คือมันด่างมาแล้วเนาะ กระถางที่หนึ่งนะคะ ส่วนกระถางที่สองก็คือเริ่มด่างจากใบใหม่เนาะ ใบแรกๆก็คือยังยังไม่ด่างนะคะ นี่ แต่ใบใหม่ก็จะเริ่มเริ่มเนาะ กระถางที่สองนี้จะด่างช้าหน่อยนะคะ ปูให้ที่สองร้อยบาทนะคะ สีพนมมาศนะคะ นี่นะคะ กระถางที่หนึ่ง สองร้อยห้าสิบ กระถางที่สองก็คือสองร้อยบาทนะคะ ดูต้นแม่ที่ตั้งได้เลย นี่ สวยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ แต่ว่ากระถางสองร้อยห้าสิบบาทคือเขาด่างมาแล้ว นี่นะคะ แต่ตัวนี้ใบใหม่กำลังเริ่มเนาะ ปูเลยให้ที่สองร้อยบาทนะคะ แต่เขาก็จะต้นโตกว่าเพราะว่าเขาด่างช้านะคะ นี่สีพนมมาศนะคะ มาดูต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นดารานพรัตน์นะคะ ตัวนี้จะเป็นแม่พันธุ์ที่ตั้งไว้นะคะ นี่นะคะ ดารานพรัตน์นะคะ เรามาดูต้นที่ปล่อยกันเนาะ ต้นที่แบ่งปันนะคะ วันนี้มีมาแบ่งสามราคาเลยนะคะ กระถางที่หนึ่งจะเป็นกระถางห้านิ้วนะคะ นี่นะคะ ก็ป้ายสวยๆแบบนี้เหมือนกัน อันนี้ก็ป้ายแล้วนะคะ ปูแบ่งให้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ กระถางที่หนึ่งนะคะ ห้านิ้วนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ กระถางที่สองกระถางหกนิ้ว นี่นะคะ กระถางหกนิ้วนี้หลอดใหม่ป้ายนะคะ สามร้อยบาทนะคะสามร้อยบาทดารานพรัตน์นะคะก็คือเริ่มจะล้นแล้วเหมือนกันเนาะ นี่นะคะกระถางที่สองสามร้อยบาท กระถางที่สามกระถางหกนิ้วเหมือนกันนะคะแต่ป้ายแบบ ลึกป้ายสวยนะคะ กระถางหกนิ้วนี่สามร้อยห้าสิบนะคะกระถางที่สามนะคะ กระถางที่หนึ่งหนึ่งร้อยแปดสิบกระถางที่สองสามร้อยกระถางที่สามสามร้อยห้าสิบนะคะ นี่สวยๆเลยดู ดูแม่พันธุ์เขานะคะ นี่นะคะดารานพรัตน์ ตัวต่อไปก็สวยไม่แพ้กันขายดี เหมือนกันนะคะตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นกิตติมาเจจิรานะคะจะเป็นไม้ผ่าแผงมาจากเศรษฐีสุพรรณนะคะบางท่านไม่รู้ก็คิดว่าจะผ่าแผงมาจากเพชรจอมทองเนาะเพราะว่าเขาก็คล้ายนะคะแต่ผ่าแผงมาจากเศรษฐีสุพรรณนะคะโตเต็มที่พื้นก็จะกัดออกเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ต้นที่แบ่งก็กระถางหกนิ้วนะคะ ล้นแล้วเนาะเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มกัดสีออกมาเรื่อยๆเนาะตอนนี้ก็ยังเป็นลายหินอ่อนแบบนี้อยู่นะคะ นี่นะคะ โตไวตัวนี้เลี้ยงแล้วโตไวนะคะ นี่กระถางหกนิ้วนะคะปูให้ที่สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะกิตติมาเจจิรานะคะไม้ผ่าแผงมาจากเศรษฐีสุพรรณนะคะนี่ ได้ไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ตัวต่อไปจะเป็นศิลานักปราชญ์นะคะดูความด่างเขาด่างออกเหลืองออกทองนะคะนี่ แม่จอมเนาะ กำลังฟื้นเลยนะคะ ส่วนต้นนี้ต้นที่แบ่ง กระถาง ห้าจุดห้า มีสามใบนะคะ แต่ด่างสวยแน่นอนตัวนี้ก็ออกเป็นด่างเหลืองออกทองเลยนะคะ แต่ปูไม่แน่ใจว่าตอนส่งอ่ะเขาจะช้ำไหมนะคะตรงขอบเขาเนาะ เพราะว่าเขามันไม่ใช่เผือกนะคะมองแล้วมันออกเป็นทองทองเหลืองๆเนาะแต่ปูจะแจ้งไว้ก่อนนะคะเผื่อเขาช้ำขอบเนาะ นี่นะคะแต่ด่างเทพแน่นอนดูแม่เขานี่ สวยนะคะปูให้ที่สองร้อยบาทนะคะ ศิลานักปราชญ์นะคะสองร้อยบาท ต้นต่อไปจะเป็นเจ้าสาว ก็คือไซส์ไซส์ล้นกระถาง ห้าจุดห้า เยอะเลยนะคะดูความป้ายใบใหม่ๆเขานะคะเนี่ย ได้แดดดีป้ายก็จะสวยนะคะสีก็จะเข้มเนาะ สองร้อยบาทนะคะเจ้าสาวนะคะ สวยไม่ผิดหวัง กระถางนี้เนี่ยใบใหม่ล่าสุดนะคะดู นี่นะคะกระถางละสองร้อยบาทนะคะเจ้าสาวนะคะ อันนี้แม่พันธุ์ เอาออกไปผสมดอกสองกระถางนะคะ ต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไป ต้นนี้จะเป็นแม่แม่ณชนแดนนะคะเนี่ย ด่างสวยๆดูใบนี้ด่างแบบสวยมากนะคะ อันนี้ อันนี้ตัวเป็นชิ้นผ่านะคะ ไม่ใช่หน่อเนาะ เป็นชิ้นผ่าเดียวกันกับที่เอามาแบ่งนี่เลยนะคะ มีไซส์เป็นไซส์กระถางสี่นะคะ มาแบ่งปัน อันนี้ก็คือด่างแบบว่า สวยมากนะคะ ดูแรกๆเขาเนาะนี่ ให้ดูร่มๆ กระถางสี่นิ้วนะคะ วันนี้แบ่งให้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ หน้าชนแดนนะคะ ไม้คู่ฝักกับมณีล้อมเพชรเนาะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย ไม่ผิดหวัง มันต้องเนี่ย เนี่ยอยู่ร่มนิดนึงก็จะเห็นความด่างเนาะ หน้าชนแดนนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท ตัวต่อไปกระถางสี่เหมือนกันเป็นมนกิติยานะคะ ตัวนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ โต โตเต็มที่กระดูกเขาก็จะชัดขึ้นเนาะ กระดูกออกเป็นสีดำนะคะ นี่นะคะ โตมาสวยมากไม่ผิดหวังนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เป็นไซส์กระถางสี่นิ้วนะคะ มนกิติยานะคะ นี่ ตัวต่อไปจะเป็นตัวนี้จะเป็น ต้นแม่สุพรรณหงส์นะคะ ตับเรือพระที่นั่งเนาะ นี่ อยู่ในตู้เขาก็จะอยู่ได้โดยไม่ต้องค้ำไม้นะคะ เนี่ย แม่พันธุ์ก็คือ เนี่ยเขากัดใบยาวสวยอย่างนี้เลย นี่นะคะ แต่ต้นลูกที่แบ่งก็กัดหมดทุกใบเลย นี่นะคะ ไซส์นี้ก็อัพขึ้นตั้งแม่กระถางแปดได้เลยเหมือนกันนะคะ เนี่ย กัดสีทุกใบเลย อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะ ปูแบ่งให้ที่สองร้อยบาทนะคะ สุพรรณหงส์นะคะ ตับเรือพระที่นั่งเนาะ นี่นะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังค่ะ สวย ปูชอบทรงใบเขานะคะ ยาวสวยมาก นี่นะคะ สองร้อยบาท ต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นหลวงตาเมืองนะคะ เนี่ย ใบใหม่ฮาร์ปเลย แต่ใบนี้วันส่งปูอาจจะตัดให้เนาะ น่าจะช้ำน้ำเลยนะคะ ใบนี้ แต่ดูสองใบนี้นะคะ แล้วก็ใบใหม่ฮาร์ปเลยนะคะ หลวงตาเมืองนะคะ กระถาง ห้าจุดห้า นะคะ ปูให้ที่สองร้อยบาทนะคะ นี่นะคะ หลวงตาเมืองสวยๆเลย ต้นต่อไปจะเป็น พญาขอมดำนะคะ นี่ไซส์โตๆเลย กระถาง ห้าจุดห้า นะคะ พญาขอมดำนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ตัวนี้คือชอบแดดนะคะ ชอบแดดมาก นี่นะคะ พญาขอมนะคะ กระถาง ห้าจุดห้า นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ต้นต่อไปจะเป็นวันอังคารนะคะ วันอังคาร วันเกิดใครนะคะ กระถาง ห้าจุดห้า คลิปนี้ปูให้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ วันอังคารเนาะ มีสองต้นนะคะ นี่นะคะ วันอังคาร มาดูต้นต่อไปนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นมะนีล้อมเพชร หน้าจดทะเบียนนะคะ อันนี้ใบใหม่นะคะ นี่ ล่างๆเขาก็ด่างสวยทุกใบเลย ล้นกระถาง ห้าจุดห้า แล้วนะคะมณีล้อมเพชรนะคะ ฟูให้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะมณีล้อมเพชรนะคะหน้าจดทะเบียนเนาะ ต้นต่อไปอุสามณีวันนี้มีมาให้เลือกสองไซส์นะคะไซส์กระถาง ห้าจุดห้า เหลือว่างแค่กระถางเดียวนะคะ ไซส์นี้หน้ากัดสีมาแล้วเนาะสองร้อยบาทนะคะไซส์นี้เนาะสองร้อยบาทนะคะ ส่วน ไซส์กระถางแปด มีลูกโผล่มาแล้วนะคะเนี่ย ได้ไปก็คือไม่ต้อง up เลย ปู up แปดไว้แล้วนี่นะคะลูกหนึ่ง นี่นะคะอุสามณี ก็คือใครได้ไปก็อยากให้เขาตั้งสวยก็หาไม้ค้ำนะคะเนี่ยหน้ากัดสวยมาก ลูกโผล่มาแล้วนะคะ ไซส์กระถางแปดนี้ หนักอยู่เหมือนกันนะคะปูลูกโผล่มาแล้วปูให้ที่ สี่ร้อยแปดสิบบาทนะคะอุสามณีนะคะกระถางแปดนิ้วไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะไปถึงก็หาไม้ค้ำเขาก็ได้เนาะเขาจะได้ตั้งสวยๆนะคะ นี่นะคะสี่ร้อยแปดสิบบาทอุสามณีนะคะ ต้นต่อไปจะเป็น ขุนรัตนาวุฒินะคะเนี่ย กัดสวยๆเลยอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นี่นะคะ ความสวยมาแล้วสามารถอัพขึ้นแปดได้เลยเนาะไว้ที่สามร้อยบาทนะคะขุนรัตนาวุฒินะคะ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็น เทพโสธรนะคะเป็นบอนกาบสีหวานๆนะคะนี่กระถาง ห้าจุดห้า นะคะเทพโสธรหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่สวยๆเลย ต้นต่อไปจะเป็น สมบัติสยามนะคะสมบัติสยามนะคะก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะกระถาง ห้าจุดห้า เหมือนกันนะคะป้ายนะคะ นี่นะคะสมบัติสยามนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นต่อไปจะเป็นวันพฤหัสก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะกระถาง ห้าจุดห้า เดือนพฤษภาเออเดือนมกราคมนะคะแดงๆแบบนี้เลยกระถาง ห้าจุดห้า นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ ต้นต่อไปจะเป็น เศรษฐีพันล้านนะคะ ไซส์ล้นกระถางห้าแล้วนะคะนี่ สวยๆเลยด่างสวยๆเลยเศรษฐีพันล้าน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะวันนี้คุ้มๆไปเลยเนาะราคานี้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นต่อไปตัวนี้จะเป็นฟอร์มกอมีสองต้นจะเป็นยาย่านะคะมีสองต้นในกระถางเนาะนี่นะคะหน้ากัดสีทั้งสองต้นเลยนะคะ นี่นะคะยาย่านะคะ ยาย่าหนึ่งร้อย เจ็ดสิบบาทนะคะ นี่ สองต้นในกระถางเหมือนกันนะคะยาย่าเอาไปปลูกเป็นฟอร์มกอได้เลย นี่นะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ส่วนกระถางนี้นี่นะคะเป็นด่างออกเหลืองนะคะจะเป็นลูกไม้แยกหน่อเนาะ นี่นะคะด่างออกเหลือง มีโอ้โห เกินห้าต้น เอาไปแยกได้อีกเยอะเลยนะคะจะเป็นออกด่างเหลืองๆแบบนี้นะคะเป็นลูกไม้แยกหน่อมานะคะและตอนนี้ก็น่าจะมีหัวให้ผ่าเนี่ยดูลูกๆเขาสวยมาก เอาไปตั้งอนาคตอาจจะได้ตั้งชื่อเนาะนี่นะคะสวยมาก สองร้อยห้าสิบนะคะเกินห้าต้นแน่นอนอยู่ในกระถางหกนิ้วเลยนะคะ นี่นะคะ ด่างเหลืองด้วย นี่ถ้า ไม่มีใครรับปูอาจจะ อาจจะเอามาแยกแล้วก็จดเองเนาะ มันด่างเหลืองด้วยนะคะนี่ ต้นต่อไปจะเป็น หลวงปู่แหวนนะคะเป็นบอนกาบเนาะ นี่นะคะอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า ให้ไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันนะคะหลวงปู่แหวนนะคะ เป็นบอนกาบ นี่ ความสวยกำลังมานะคะหลวงปู่แหวนนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นต่อไปต้นต่อไปจะเป็นตรีเพชรนะคะตรีเพชร บอนกาบนะคะเนี่ย เริ่มโตจะล้นกระถาง ห้าจุดห้า แล้วนะคะตรีเพชรนะคะ ตรีเพชรหนึ่งร้อย ห้าสิบบาทแล้วกันนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทวันนี้ นี่นะคะดูความสวย มาแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ตัวต่อไปก็เป็นบอนกาบนะคะตัวนี้ก็จะเป็นนารีสยาม หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะนี่ นารีสยามกระถาง ห้าจุดห้า นะคะ ส่วนต้นต่อไปตัวนี้ โอ้โหสวยมาก ป้ายนะคะป้ายเนี่ยพื้นตัวนี้ถ้าได้แดดดีๆพื้นก็จะออกเป็นสีชมพูนะคะแล้วก็ป้ายสีชมพูเข้มขึ้นมาอย่างนี้เนาะ นี่นะคะบัวสวรรค์นะคะนี่ อีกไม่ไม่นานหัวก็อาจจะได้ผ่าแล้วเนาะอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ นี่นะคะบัวสวรรค์นะคะ นี่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะสวยมาก ยิ่งโดนแดดแบบสะท้อนสวยมากเลยนะคะบัวสวรรค์นะคะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต้นต่อไปนะคะต้นต่อไปจะเป็น เพชรพญามังกรนะคะวันนี้ปูมีไซส์กระถางสี่นิ้วมาแบ่งปันนะคะ ความสวยไม่ต้องพูดถึงนะคะนี่ใบใหญ่มาก นี่นะคะวันนี้มีไซส์กระถางสี่นิ้วมาแบ่งปัน ความสวย สวยแน่นอน นี่นะคะ กระถางสี่นิ้วนะคะ ดูหน้าเขานี่ ต้นแม่นะคะ นี่นะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ ไซส์ก็คือสามารถเอาไปอัพตั้งแม่ไซส์ขึ้นแปดได้เลยนะคะ เนี่ย ปูแบ่งให้ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะ ที่จริงก็มีสำรองอีกแต่ว่าปูคัดมาที่หน้าเป็นแบบนี้นะคะ หน้ากัดแบบนี้เลย แต่ว่าที่สำรองก็ถ้าใครมีลายก็สามถ้าในคลิปหมดเนาะปูแจ้งว่าหมด แต่ถ้าใครมีลายอยากอยากเห็นต้นสำรองนะคะ ก็แอดมา ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ พอไปขึ้นกระถางแปดแล้วก็คือก็โตไวเลยนะคะ เพราะว่าเขารากเขาทะลุเขาแออัดอยู่ในกระถางสี่เนาะปูไม่ได้อัพไปให้เนาะนี่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เพชรพญามังกรนะคะ มาดูต้นต่อไปเนาะต้นต่อไปจะเป็นไม้นอกตู้นะคะ โซนนี้เพิ่งปรับปรุงใหม่เนาะแต่ก่อนจะมีแถวเดียวนะคะ ตอนนี้ปรับปรุงมาเป็นสองแถวนะคะ จะอยู่อีกโซนหนึ่งอันนี้จะเป็นโซนหน้าบ้านเนาะ เรามาดูตัวที่ตัวที่จะแบ่งกันวันนี้นะคะ นี่น่าจะเป็นกระถางห้านิ้ว แต่คือ รวมแล้วมีสี่ต้นนะคะ ลูกสองต้นใหญ่สองเนาะต้นใหญ่นี่คือแรกๆคือปูปลูก รวมกันเนาะแล้วเขามีลูกออกมานะคะ เป็นหนุมานออกศึกนะคะหนุมานออกศึก ก็คือสามารถเอาไปใส่กระถางใหญ่แบบตัวนี้เลยตัวนี้เพิ่งผ่า เป็นไก่ทองประเสริฐนะคะ ยังไม่ฟื้นดีเนาะสามารถเนี่ยสามารถเอาไปขึ้นกระถางใหญ่ได้เลยนะคะ หนุมานออกศึกนะคะ ลูกสองนะคะ แม่สองลูกสองปูแบ่งให้ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะหนุมานออกศึก ตัวต่อไปจะเป็นหนุมานขัดสมาธินะคะ ขัดสมาธินี่ก็ หนึ่งสองสามสี่น่าจะห้าต้นแล้วนะคะ หนุมานวันนี้ก็เป็นฟอร์มกออันนี้ขัดสมาธินะคะ กระถาง ห้าจุดห้า ก็คือเปลี่ยนขึ้นกระถางใหญ่เลย ปูไม่แน่ใจว่าไซส์นี้กี่นิ้วนะคะ เนี่ย แนะนำเลยนะคะ ถ้าถ้าเลี้ยงนอกตู้ไว้ร่มรื่นหน้าบ้านนะคะ เนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหมือนกันนะคะ หนุมานตัวต่อไปตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นหนุมานเผาลงกานะคะ เดี๋ยวใบนี้เขาเขาเหี่ยวแล้วนี่นะคะ ดึงออกก่อน อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะคะ อยู่ข้างนอกสีก็จะเข้มนะคะ ไซส์นี้นะคะ เผาลงกา เป็นตัวอาจารย์เสริมนะคะ ตัวอาจารย์เสริมเนาะ ตัวนี้ปูให้ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะ วันนี้จะมีสองไซส์นะคะ ไซส์กระถาง ห้าจุดห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ส่วนอีกไซส์หนึ่งเป็นไซส์กระถางแปดนิ้วนะคะ กระถางแปดนิ้วเลย ก็คือเนี่ย ปูอัพเป็นกระถางแปดนิ้วไว้ให้เลยนะคะ เนี่ยหน้าเข้มๆ นี่นะคะ สวยๆเลยเลี้ยงนอกตู้นะคะ เลี้ยงนอกตู้ก็จะสวย สวยกว่าในตู้เยอะ แต่ว่าอยู่ในตู้คือเขาก็จะโตต้นสูงกว่านี้นะคะ กระถางแปดนิ้วนี่ปูให้ที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะ กระถางแปดนิ้วเลยนี่นะคะ เผาลงกาอาจารย์เสริม แป๊บนึงนะคะขยับก่อน ตัวต่อไปจะเป็นพระลักษณ์นะคะพระลักษณ์ก็มี หนึ่งสี่ต้น สี่ต้นนะคะ เนี่ยพระลักษณ์ดูหน้าเข้ามาแล้วนะคะ เอาไปอัพได้เลยนะ เพราะว่ากระถางห้านิ้วนี่คือ รากเข้าแออัดแล้วนะคะ เอาไปขึ้นกระถางใหญ่ๆได้เลยนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหมือนกันนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสายไม้เก่าไม่ควรพลาดนะคะ ตัวต่อไปตัว เอากระถางนี้ก่อน มหาพลมีสี่ต้นในกระถาง หัวไม่แน่ใจจะขนาดไหนนะคะ นี่นะคะ มหาพล อัพไซส์กระถางได้เลยนะคะ มหาพล หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะสี่ต้น มาตัวสุดท้ายวันนี้ หงดารุณกระถางแปด อึ๊บนี่ อยู่นอกตู้เขาก็จะแข็งอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องได้ค้ำใบเลย แต่ถ้าอันที่มันโน้มลงก็คือเดี๋ยวปูจะดึงออกให้นะ เพราะว่าใบล่างสุดเขาก็จะเหี่ยวจะเหลืองเนาะทิ้งใบนะคะ มีสี่ต้นเลยนะคะสี่ต้น สี่ต้นใช่ค่ะสี่ต้นในกระถาง นี่นะคะ มุมสูงให้ดูเลย หงดารุณนะคะ กระถางแปดนี้ปูให้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ คุ้มๆเลยมีสี่ต้นเลยนะคะ ถ้าต้นเดี่ยว ปกติต้นเดี่ยวปูก็ขายสองร้อยเนาะ สองสี่ก็แปดแล้วนะคะนี่สี่ต้นนี่คือห้าร้อยบาทนะคะ นี่นะคะ สวยมากๆ เป็นไม้นอกตู้แล้ว นอกตู้ปูก็จะอยู่ใต้สแลนเขียวนะคะ ไม่หนามากเท่าไหร่ นี่นะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีไม้นะคะ มาแบ่งปันประมาณนี้นะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้เพจ และช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ